ก็จะขอเชิญให้พบกับนะคะ อาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะดร.อดัม นิรภัยจิตนะคะอาจารย์ประจำภาควิชา ค่ะเนี่ยอาจารย์ภาควิชาฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการนะคะวิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลนะคะแล้วก็อาจารย์นุชนาถโตดีค่ะก็ทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกับอาจารย์เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยก็อยู่ใน งานที่ฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการเหมือนกันแล้วก็ถ้าใครได้เคยเรียน O&M เนี่ยก็จะคุ้นเคยกับอาจารย์นะคะท่านทั้งสองท่านเนี่ยก็จะมาพูดคุยค่ะแล้วก็ให้ความรู้กับเรานะคะในเรื่องเส้นบางๆที่ไม่กั้นระหว่างเรานะคะในวันนี้เนี่ยใครที่มีปัญหานะคะในด้านการสื่อสารหรือว่าสื่อสารไปรู้สึกเหมือนมีเส้นบางๆเหมือนมีอะไรที่กั้นอยู่แล้วสื่อสารไปได้ไม่เต็มที่นะคะวันนี้น่าจะได้คำตอบที่ดีๆกันกลับบ้านไปนะคะก็ลำดับแรกนะคะเดี๋ยวจะขอเชิญ คุณอนุพงษ์สายสิทธิ์นะคะนายกสมาคมคนสายตาเลือนรางเนี่ยขึ้นมากล่าวเปิดงานแล้วก็ต้อนรับทุกๆท่านก่อนนะคะก็ เรียนเชิญคุณอนุพงษ์ค่ะ ตบมือหน่อยเชิญค่ะ ตรงนี้มีไหว้พระนะคะ ได้ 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 มาตรงกันเลยค่ะ โอเค ตรงกลางนี่เลยค่ะ
เรียนท่านวิทยากรท่านอาจารย์อดัม ท่านอาจารย์นุชนาถจากวิทยาลัยราชสุดา ท่าน คณะกรรมการบริหารสมาคมคนสายตาเลือนรางประเทศไทย ท่านสมาชิก และจิตอาสาที่เคารพรักทุกท่านผมนายอนุพงษ์สายสิทธิ์นายกสมาคมคนสายตาเลือนรางประเทศไทยรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเปิด งานโครงการเลือกที่จะสุขในวันนี้ โครงการในวันนี้นะครับได้รับการสนับสนุน งบประมาณจากกองทุน ร่วมใจสงเคราะห์ชุมชนสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ กระผมขออนุญาต กล่าว รายงานถึง วัตถุประสงค์ ของโครงการโดยสังเขปนะครับโครงการเลือกที่จะสุข มีวัตถุประสงค์ เพื่อ สร้างเสริมและรักษาเจตคติ ที่ดีให้เกิดแก่คนสายตาเลือนรางและคนตาบอด เพื่อให้เกิดทักษะในการสื่อสาร จิตวิทยาในการให้กำลังใจตนเอง ทั้งทางทฤษฎีและปฏิบัตินะครับ แต่ผมต้อง ขอขอบพระคุณนะครับ หลายๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน รวมถึงหน่วยงาน ต่างๆนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการ ที่จัดขึ้นวันนี้ครับจะสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ผมขอเปิด โครงการเลือกที่จะสุขณ บัดนี้ขอบคุณครับ